อนงเพราะว่าเบียเออเด็กเพราว่าเบียมันขมใส่น้ำตาลได้ก็บากินนมคอนเดรจานคอนเดรคอนเดรย์นีคนจับเลยอ้ยสบายดีแบลวัลแชนแนลสบายดีมื้อนี้มาพบกับซองเบลวัลแชนแนลนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็อยู่ฟาร์มของเฮาเนาะฟาร์มหมูฟาร์มปลาฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เนาะ ฟาร์มงวัวนี่เขาถ่ายให้เบิ้งตอนนี้ป็นมันเป็นหนองหนองที่เขาเคยรีวิวผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อหน้าเขาที่ถ่ายให้เบิ้งเขาเป็นฟาร์มงวัวฟาร์มหมูฟาร์มเยืงอน้่งมันนี่กับหมูคู่มาดินน้ำเขาทีเห็นเป็นเป็นคลิปอยู่กับหมูกับงัวก,กับอย่างเป็นไข่ท่านให้เบิ้งเป็นมือเลยเนาะหมูมคู่มาดินน้ำ เดี๋ยวเาจะไปตัดภาพไปตอนหมูคูมาหาเลยนะับอ่ามาได้มาได้ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดปิ้งไ,ไก่รวมหอกรวมฮิตเด้ไปละอนี่ผปอปอป็ดนึสุดเลยเนี่สมือเห็นดีดเหนเนี่กินเนาหัวหน้าจันหัวหน้าแววเนาะอัทังตำรวจทั้งทหารปรสชาชนปัสสานครบ โสดเด้อน้เด้อสดสดเด้อน่โสดเบ็ดเขาลูกขใช่สดๆค้มน ja. ี่กะโสดเด้อมีแต่องเงี้ละมีเมียละอง์นี้ยหอมแก้มสดเลยดูอยเฮ็ดไดน่าอายพี่เดยนี่มื่อวนเซฟได้เียส่หน่อยได้มื้อวา้ไปเซฟเป็นเซฟอยว่บ้านนาท่อนมาแล้วเนี่ยพักนี้ หมอนีให้บปิเซอ่ะปิดซาบละห้ลูกเดียวอันนี้กระสุดด้อยภาษางามอีกได้ขีพนขี่ได้ปะคือ้ตักาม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 าตแม็กทกนนะนาหัวหน้าเพิ่นมาได้มาได้มายำด้วยยเด้วยำสามด้อางรองวู้เพิ่นมีหลายอันหลายแนวเด จักปิดจักไกล้จักหมู่จักงัวจักคายจักปูจักปลามาเริ่มเริ่มเลือดแงเลือดแปงเหนอย่งเทพองขอจัดก้องมามาเด้อจับดูดูนองบักใจนอนบักใจู็มันกัดมันกัจุดนั่นรอบอมงานท่านมายามเพ้่มมายามมาดิ มูคู่มายามฟาร์มเนาะเบาเบาเบาจับเบาเาเอาหายปลาอืมกัรจัลช่นมาเซิมาเซิมาครับมูบอกบัวนะครักอืมมเนื่ออเาคลิปอย่านีได้วะมามามา ตั้งสร้งไฟฟาเขามต้องมีอย่างมากมายเลยบูมี่ยังกับน้องขาบ่บมีกินจนเลยมาได้ fc เ้อหลายคนเลมมา fc เบาเบบาสแนลเอินอเป็นจเฮต์มงขับง่าเลยอืมมีผักกาบอีกนี่สร้างอามวองอาหารมาใส่เหรอมาได้ใส่มืองอาหารนะ chưa đâu chưa đâu Được cây chưa đấy chưa đâu chưa đâu chưa đâu nào đâu chưa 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 đâu ตีดต่อมาล้วนทมาเลยบหืมบหืมบหืมโอ้้าววายใจพูดไมมูรเลยเอาจะห้ันทูตัวนี้เพิ่งกำลังเอาไม่ง่ายคไม่ง่ายเอาจับก๊อปก๊อปก๊อกอกับเยอะอย่บบก่อนกยอก เอากลงเาาไมามามาตอนนี้กำลังคักนี่อเปิยงเป็ดปิงเป็ดใปีงไก่สองตัวเลยตอนนี้หมู่คู่มาอย่างครั้งแล้วตอนนี้นะตอนนี้กากำลังเขียงกันเรื่องผู้สาวอยู่ไปไหนเสียพอง โอ้โ่เก่าแล้วเก่าวะเกาโยงโยงโยกจับจักๆๆจับๆๆจับเราขับผึ่กระทาโอ้ยนเป๊ะจับกับเขาหนกมาๆๆเอๆสร้างสรรส้งๆๆอน้องาหารเออหารวนบก็สกุลนะมากับสีพันละเย้เพื่อนนะี่นะสี่พนลย่าเีละเย็ดาี่เ่ยวเลย ตอนนี้ก็4สี่ภัษยของเซมบมอดกำลังฟันอยู่แล้วมามาย่างที่อันจะมากินเลยนี่ค,นครับู่คใกล้แล้วนี่ขอรับเราไม่อือหือดอดยาดย่างให้เปนคยำ มูเลยม้เลยเพราะว่าเบียเออดิพราะว่าเบียมันขมใส่น้ำตาลเดีวก็บกินนมคนแด้จานคนแนด้คนแเด้คนแนเด้เพราะว่าเบียมันขมโ้เว้เพราะว่าเบียมันขมบบกินนมและกินน้ำตาลเดีก่อนไอ้าอ่นั้นก็มามมาตอนนี้กำลังกำลัง อมาได้ของดีได้ของดีเนาะตอนนี้กำลังลกกำลังข้างว่าสิลกคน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 ก็ล่าเอาไว้พอกันเจอเจตเบเจตมันโดนเด็ดให้โมคุกินเนาะอ่าตัวนี้ตัวอย่างก่อนตัวอย่างก่อนเนี่ยตัวหนูตัวหนูประมาณประมาณจักกิโลมอดบอลโลนึงอันนี้เขาตัวโลนึงโไหนตัวโลนนึงไหนตัวโลนึลไหนตัวนึงตัวนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอกันตอนที่ว่าเมนูเด็ดเอาไปรุ่นกันแล้เออไม่หยังเมนูอย่างเราต่อไปเนาะเนาะเจอกันเจอกัน แเจ็ดเป็นดแซกเนไปไปูซที่อันอนี้เจอได้อยู่ที่ฟาร์มเรวยบรแนเด้อฟาร์มเจอเจอกันเจอกันากเอหนังเอาหนังกัน้าเอาหนังเทมนี้เไหนไมู่อย่างปินลับหมดิไ่ได้ไกินโอ้หัดเพชรหนูมาผัดเพชรหนูสองไม่รู้แหละพวเ ครับไปเบิ้งกันสองเมนูว่าผัดเผ็ดหรือว่าอบหนูเนาะเอาลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอาไปเบิง้งลุ้นน้ำกันเนาะต้องตามใจเซฟเอาตามใจเซฟเพรว่าไม่ยังกินไม่ยังกักินน้ำกันได้อา่าโอเคโอเคเดี๋ยวหนูตัวสองตัวตัวบะรวมกันประมาณสองสามโลเนาะเดี๋ยวเอาไปตัดภาพไปตอนนั้นเลยเริ่มเริ่มเริ่มไปเอาโอ้ยผัดเผ็ดหมูหนูหนูเนาะหนูน้าหนูนะหนูนะผัดเผ็ดหนูนะ สองโทจะทำนี่โคตรง่ายเลยเอาเอาเอาเร่งเร่องวางเด้อเอาวางวาเอาเซ็เซฟนี่เจนี่เอาห้เนี่ดูนะเนี่เจ็นี่เอาลองเบอร์ลองเบอร์เอาทำๆจะวาเนะจะาดูขอีนะ นรงๆแๆๆกระของเือเอาเซมอสเซมอสเอาเซมอสมาเซมอมดูเพราะว่าดูนาวเราตังเลยเลยทำงเลยสูสุของสูเลยนะฮูนาเอามาจากฟาร์มของฟาร์มเนาะไปยังไ่ไปยังนียิวอาไปิวไปคิวเราเอาเซมอเซมอนดูเซมดูอ้ยขัดชุดมามา ลองลองลองอ้าลองบิ้งเนาะอันนี้ลองได้ลองเนียเซมหัวลองจะบึ้งดูอ่าให้นี้ลองมันกระหาระหายกระหายมันเป็นเซฟเลยใช่โอ้เราเนี่ยเอาสามเอาเต็มบ่วงไหมเต็มบ่วงไหมเต็มบ่วงว่ะอ้หนูนาดิเพื่อหัาคนยิงหมาแล้วเพื่อว่าโอู้หัให้เด้ออ๋เด้ออ๋อเด้อมีน้องเด้อลองเบิ้งลองเบิ้งโอู้หอ้โอ้ขัดสุดอันนี้ อ๋อแต่หมดแล้วไปแล้วชุนี่ชุนี่เห็นกแต่ตรงไหนตัวโตเหม่งแจนเนาะชุนี่เนาะจบเอออ๋อเซมนี่เนาะเลยเนาะเซมนี่เซฟจากซองอาจจะโตเหมือนกันเด้อเซฟนี่เด้อกับมาเบิ้งทิ่พวกเฮาได้มามาน้องถายน้องถายน้องสาวกันเนาะเมนูอบหนูอ่ะโอเคเนาะโอ้ยบวกไอ้เพิ่นหาได้เนาะบ้านหนาวบ้านหนาวสุดยแสบเลยเออเอาเราไม่ลองลูกเอาลองไปเลยไม่ใช่ไปยังไง นน่ขขขุุ shrink, shrink really> ja ุ prayed, streamlined streamlined er ุดดดัมามาเจ๋งโหยเจ๋งโหยอีกเจ๋งโยอีกเอาเด้ออันนี้หนูนาเด้อหนูนะปัญหาคนยิงมาาสองตัวจะทำนี้เนาะประมาณจะกี่รู้สองเบาสามโม่อันโลปลายแล้วสองโลเกี่ยวเข้าสองโล่ว่าหนูหนูพุกหนูพุกหนูตัวแย่เลยเอาเด้อเอาเด้อมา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 นี่หนูนาพัดพัดหนูไหเลย อะไรเองกินนองนะหอมขนาดหมูคักรสเมนใดวันใดผมรู้สุดดูเลยอือมามามาเริ่มเซฟนี่เราเซฟนี่เป็นคนเฮ็ด่ะลองมาดูลองมาดูคนเป็นคนเซฟอะไรนี่ปลาคำนี้ไงเนาะคำนี้เลยชุดชุดเฮ็ดเองกินเองบุตรตองย่างมากมายสำหรับ ซองแบวาว์เซเนลวาอมาจะมาโซ่วหนุ่วน FC แบวาว์เซเนลอากันเลยข้าบอกข้าบอกเร่งได้น้อยยาโอ้เซมหมวยเชมหมวยเซมหวยกันเริ่มมาขอขอมาขอโซมคไหมเอาด้เด้อหวขอป้ามันัดหนูพัดหนูัดหนูนะแ้มอก้เอาเด้พี่น้องนะ โโอ้กันละเอียดแท้เชฟพ่องบุคลบุเคยกินกันเลยว่าจะเอาสองสามซอนนะวันนี้เลยขังบ่ครับบ่ะสุดสุดนหนุนหนาเออขนมหนูบ้านเลยเป็นไงหนูเหมือนกันว่ากันปีกไปนั่นนึงขนมผมว่าหนูแข่งเลยแข่งอื่นได้สบายขนมน่าได้โยเออรับหนูอื่นเดิขนมน่าได้โยปากได้คนอาจจะเรื่อง้งิน แม่กันข้าเลยจมบร่องมึงจะเอาเจ็บร่องเจ็บร่องเอาอยู่เอา้างนเาเปย่เป้ยเอากูจะกินดโอมชุดในการชุชุเเปนยังไ่เปยใ่แช่ดีกันาแช่เ้ยนั่นจะเอม มนหนูหกเนาะหนูกบานนาเนาะแต่ไดก็มาซา้นะมาซาเลยเนาะเอาจักคูสะว่าซงสูสะของเาเองเนาะขางเงาเองเลยเออคามเงาเนเนาะมันเป็นหนวดมาวงมาสัตเพน่เอเาเสยมดเมเามาดเอามาดเอามดูเอามดูเอ้าสุดโอ้ขาเว้ยหงคือหุเนาะกูดิสิเอาเจะของช่องคีลองจะบัด

เราต้องมีอย่างมากมายกินดับม้วนชื้นกันเลยเซฟท่องไม่ขอสู้น้ำเอาตอนมันบริจาคอือเซฟนี้เซฟนี้รู้คลิปคลิปสุดท้ายคลิปสุดท้ายเอามาเอออเามั้ยเซฟนี้เด้เซฟนี้เด้เจ้าของนี่เป็นคนเฮทสตงเซฟนี้เนาะข้าก็บอกข้าก็บอกขย้อนเลยเดี๋ยวยังมาเล่นไปเบื้องเบิ่งเสีซมวยเล้วเสีซมวยเนาะ เอาได้ด้วยวเอาเบียร์ใส่ไอ้นู่นนะกรคักเลยผัดหักก็ฮอนฮอนเลยมึงิ่งเอาเนาะโอ้ยโคตรผัดโคตรเทเลยเว้ยเอาเด้ด้วยเอาเจ็บหัวเจ็บหัวผัดนูนาผัดนูนาหักก็ยิงมาจิ๊บแจ็คษาเป็นเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มของเองบอสร้างของเองบ่แมออะเมื่อใดเมื่อไหร่คนที่ว่าอยากมาหามาหาได้บ่ได้ได้ได้หาให้ได้กินนะเนาะได้กินได้กินโอเคติดต่อหางจะเอาเบอร์ไว้ให้การห่วอ๋อเอาละ โอเคลอลงลอลงรอลงเรื่อพี่น้องเลยนะอืมชุดยอดชัดชุดแบบที่แล้ว